สวัสดีครับ เบิ่งนกครับผม เจ้าเฮงๆ ครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เจ้าเฮงครับ เปิดแบ่งครับผม อาจารย์ท่านใดครับ เอฟซีทุกท่านครับ ชอบในการต่อนกครับผม นี่ครับ ผมเปิดแบ่งครับ สู้กับนกฝึกนี่ครับ นี่ครับ เขาบ่เน็ตสองรอบแล้วครับ สามรอบแล้ว มันติดเฉยเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับผม ครับ เจ้าเฮงครับผม ตัวนึงครับ ริ้วตันครับผม ริ้วตันครับ นี่ริ้วตันครับ กล้องนะครับ ริ้วตันครับผม ตัวนี้ตันกึกเลยครับ บ่มีหลุดครับ สองตัวหนึ่งเทพพนมอยู่เทิงบ้านครับผม เทพพนมกับเจ้าพรรษาครับ นี่ครับ นี่เจ้าเฮงครับ อันนี้นกฝึกครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม เปิดแบ่งเหมือนครับนกครับ ใครสนใจครับผม นี่ครับ นี่ผมก็เปิดแบ่งครับ ออกพะเนียดแล้วครับ มันติดเชลยครับ ตอนนี้จดบ่ค่อยคู่แล้วครับ นอกจากออกรออย่างเดียวจั่งเล่นครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ